สวัสดีครับ พบกัน อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Pkbee Lifestyle นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สาระที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันก็ เป็นการ ตัดต่อภาพนะครับ อย่างง่ายเลยนะครับ ตัดต่อภาพอย่างง่ายตาม แนวชาวบ้านเลยนะครับ เริ่มจากการที่เรามีโปรแกรมนะครับ Photoshop นะครับ แล้วก็มีภาพที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็ขอใช้2ภาพก่อนแล้วกันนะครับ ภาพที่เราต้องการนะครับ สมมติผมจะเลือกตัวนี้แล้วกัน ครับ เป็นฉากหลังเป็น background เป็นน้ำตกนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ Copy นะครับ Ctrl C เลยนะครับ Ctrl C นะครับ แล้วนำไปวางไว้ใน Photoshop เปิด Photoshop ขึ้นมานะครับ ก็กดคีย์ง่ายๆเลยครับ Ctrl N ครับ วางภาพของเราลงไป ใช้ภาพนี้แล้วกันครับ ผมชอบมากเลยนะครับ พี่แอดคาราบาวครับ นำไปวางไว้ในที่ Photoshop นะครับ กด Ctrl N วางภาพของเราลงไปนะครับ ขยับมาทางนี้นิดนึงเพื่อจะทำให้งานสะดวกขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถ ลากเข้าไปนะครับ ลากเข้าไปวางนะครับ โดยการกด Ctrl ไว้นะครับ กด Ctrl แล้วคลิกเมาส์ จากภาพแล้วก็ไปวางไว้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ขยับตำแหน่งนะครับ ขยับตำแหน่งนี้ก็กด Ctrl ไว้ครับ ดูนะครับ ตรงนี้จึงเป็นหัวลูกศรนะครับ ลักษณะหัวลูกศรนี่สามารถย้ายได้นะครับ แล้วก็ลากมาตรงนี้กีตาร์มันขาดไปนิดนึงนะครับ เราก็แอบชิดไว้ตรงนี้ครับเพื่อความสวยงามนะครับ ใช้เสื้อดึงลงมาหน่อย แค่นี้แล้วกันครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ลบ background ตรงหลังนักดนตรีนะครับ ตรงนี้ออกนะครับ โดยการใช้เครื่องมือ นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะมันจะเล็กไปหน่อยนะครับ Magic Wand นะครับ Magic Wand Tool นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็มาคลิกตรงที่ พื้นหลังที่เราไม่ต้องการนี่นะครับ กด delete ครับ ครับ สังเกตว่าจะเห็นมีตรงนี้อีกนิดอีกหน่อยนึงนะครับ ครับ กดเข้าไปครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยทำนะครับ ถ้ามันเล็กเกินไปนะครับ เรากด Ctrl นะครับ ขยายภาพขึ้นนะครับ กด Ctrl กดบวกนะครับ ขยายภาพขึ้นมาแล้วก็ดูนะครับตรงนี้ยังมีอีกหน่อยนะครับคลิกเข้าไปครับกด delete ครับ นี่นะครับ ตรงที่เราไม่ต้องการนะครับจุดเล็กจุดน้อยนะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงส่วนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าตรงไหนลบลำบาก ก็เอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้ก่อน มาดูจุดอื่นมั่งครับตรงไหนอีก ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป พยายามดูตรงส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ อย่างตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราลบตรงนี้นะครับมันอาจจะทะลุขึ้นมาเราลองคลิกดูนะครับ นะครับตรงนี้ นะครับมันจะไปทับตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เราไม่เป็นไรเราลองใช้ยางลบดูครับ คลิกให้หายไปก่อนนะครับเปลี่ยนเครื่องมือครับ ตัวนี้นะครับถ้ายังลบขนาดมันใหญ่นะครับเรากด เป็นรูปวงเล็บนะครับวงเล็บตรงบใบไม้นะครับ ตรงบใบไม้นะครับมันจะลดขนาดลงนะครับ ครับเราก็สามารถลบได้ครับ ลบลักษณะนี้ครับค่อยๆลบนะครับ ลบไปครับ ก็จะเป็นขอบเบลอๆหน่อยนะครับ ค่อยลบไปครับ ดูให้สวยงามนะครับ ครับ อย่างนี้นะครับ ค่อยลบไปครับ แค่นี้พอก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับคงไม่ละเอียดตอนนี้เราก็มาดูภาพนะครับกด Ctrl ลบครับ ภาพก็จะย่อลงนะครับ ในกรณีนี้นะครับซึ่งเราจะดูตรงนี้นะครับ มันอาจจะไม่สวยนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าเราจะยอมเสียภาพตรงนี้ไปนิดหน่อยได้ไหมลองดึงลงนะครับกด Ctrl ค้างไว้ครับ ดึงลงมาแอบไว้ตรงนี้ได้ไหม ถ้าอย่างนี้ จะดูดีกว่าใช่ไหมครับ ดูดีกว่า ก็พอได้อยู่ครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ตอนนี้ถือว่า เราได้นำ ภาพที่เราต้องการมาวางไว้ข้างหน้า background ที่เป็นน้ำตกแล้วนะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้เสร็จแล้วถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ดูความสมบูรณ์ครับ ขนาดนี้โอเคไหม ถ้าเราพอใจแล้วนะครับเราพอใจแล้วเราก็รวมภาพนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับ จะมี background นะครับ มีภาพที่ 1 และภาพที่ 2 นะครับ ตอนนี้เราจะรวมภาพกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปหาเครื่องมืออะไรข้างบนให้ยุ่งยากนะครับ กด Ctrl Shift ตัว E นะครับ Ctrl Shift E รวมภาพนะครับ ก็จะกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์นะครับ ภาพนี้นะครับสมบูรณ์แล้ว และลักษณะของภาพตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอาทั้งหมดเลย ก็จะได้ภาพในลักษณะนี้นะครับ สี่เหลี่ยม ตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการแต่งภาพ ต้องการให้มันเป็นลักษณะเข้ากับจอคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ แล้วก็ต้อง crop ตรงนี้นะครับ crop ตรงนี้ ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราจะเซฟไว้ก่อนครับ กด Ctrl S ครับ เซฟไว้นะครับ นี่ตรงนี้ตั้งชื่อไว้นะครับ เราตั้งชื่อไว้แล้วกันนะ pic ครับ ตั้งชื่อไว้เป็น pic 1แล้วกันครับ pic 1เก็บไว้ตรงโฟลเดอร์ของ Picture เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เซฟไว้ครับ โอเค เซฟไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ตรงนี้เราจะไม่ใช้แล้วครับ เราปิดไปก่อนนะครับ เราปิดไปก่อน ตอนนี้เรากลับไปดูภาพนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นภาพที่เราทำเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะ crop ก็ crop ตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ภาพเราเนี่ย อย่าไปบันทึกซ้ำนะครับ ให้เป็นชื่อคนละชื่อนะครับ สมมติตัวนี้ ถ้าเราทำตรงนี้ เราก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ยกตัวอย่างนี้ครับ Save Crop As เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่เราจะพอใจหรือเปล่านี่ ภาพมีความสมดุลไหมเราก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะฉะนั้นมีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะทำตรงนี้นะครับ แล้วก็ Copy ตัวนี้ครับ Ctrl C Copy นะครับแล้วไปวางตรง Photoshop ของเราครับ กด Ctrl N ครับ โอเค วางไว้เลยครับ ตรงนี้นะครับ จะสังเกตเห็นภาพเมื่อกี้นะครับ ซึ่งสัดส่วนของภาพนี่มันจะออกลักษณะที่เป็นหน้าจอคอมในรุ่นเดิมๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้จะเป็นลักษณะรูปแบบนี้นะครับ เรามาใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ตัว crop นะครับ crop ตัวนี้นะครับสำหรับในโปรแกรม Photoshop นะครับ เรา crop ไว้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเส้นให้เราดูนะครับ เส้นตรงนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ จุดตัดนะครับ จุดตัดของภาพนะครับ ที่เรา รู้จักกัน คือจุดตัด9ช่องนี้นะครับการวางภาพนะครับถ้าใครเรียนรู้ ศึกษาไปอีกหน่อยนะครับสังเกตการวางภาพนะครับจุดเด่นนะครับจุดเด่นที่อยู่ตามจุดตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้และก็ตรงนี้นะครับ เวลาเราครอบภาพนะครับเพื่อให้สมดุลนะครับ แล้วก็ขยับตรงนี้นะครับก็ดูสังเกตดูนะครับ ภาพจะอยู่ด้านซ้ายอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราทำกดอย่างนี้นะครับมันจะ ไม่ได้สัดส่วนนะครับให้เรากดชิปค้างไว้ครับ ให้เรากดชิปไว้นะครับ ด้านข้างด้านบนนะครับมันจะเข้าเท่ากันนะครับ สมมุติเราจะเอาพี่แอดนะครับ พอใจหรือยัง อย่างนี้นะครับตรงจุดนี้ครับ จุดตัดอยู่ตรงพี่แอดนะครับ บริเวณนี้ เราจะเน้นพี่แอดนะครับ ขยับอีกนิดนึง ครับ เสร็จแล้วนะครับทำการเข้าไปคลิกขวานะครับ หรือ double click เลยก็ได้นะครับตอนนี้เราทำครอบภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับดูสังเกตตรงนี้ก็จะมี background กับภาพของเรานะครับรวมภาพครับรวมภาพครับ Ctrl Shift E นี่แหละครับ ตอนนี้ของเราก็ได้ภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับดูจุดตัดนะครับ เมื่อเราพอใจแล้วก็ บันทึกภาพไว้ Ctrl S นะครับ นะครับเราไม่ crop แล้วนะครับกด Ctrl S ตั้งชื่อภาพครับเมื่อกี้เราตั้งเป็นชื่อภาพ pic หนึ่ง ตอนนี้เราก็ตั้งเป็น pic 2นะครับ เซฟไว้ มาดูกันนะครับภาพของเราจะออกมาเป็นแบบไหนนี่ภาพนี้นะครับสองภาพนี้นะครับ ภาพต้นฉบับของเรานะครับ อีกอันนึงนี่ครับ มันก็จะต่างกันตรงนี้นะครับภาพสัดส่วนของภาพแต่ background ข้างหลังก็จะหายไปนะครับตอนนี้เราก็เน้นองค์ประกอบของภาพตรงนี้นะครับตามแนวตัดมุมเฉียงนะครับ จุดเด่นพี่แอดก็จะอยู่บริเวณโซนของจุดตัด9ช่องด้านล่างซ้ายนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คงจะแนะนำ สำหรับ มือใหม่นะครับ ที่จะได้นำไปใช้งานในการตัดต่อหรือปรับปรุงพัฒนา ในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ